สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ลูกค้าดูสินค้าของทางร้านอาณาจักรกางเกงเราอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเวสพอยต์นะคะ เอาเวสพอยต์มาด้วยค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่จ้ะอยู่นี่แป๊บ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  มาละจ้ะมาละ ใจเย็นนะครับลูกค้า
เอามาตรงนี้ไหมจะได้สว่างสว่างจะได้เห็นชัดๆมา
เวสปอยต์มาแล้วสำหรับลูกค้าที่ถามหา นะครับ เวสปอยต์นะครับ เมื่อก่อนมันจะมีตัวกระเป๋าข้าง นะครับมีซิปกระเป๋าข้างแต่ตอนนี้ผมไม่ตัดซิปกระเป๋าข้างนะครับ ผมจะตัดขาอย่างเดียวนะครับแล้วก็เลือกงานที่สวยนะครับมาส่งเพราะว่าตัวเนี้ย มันจะ อยู่ในกลุ่มของวัยรุ่นด้วย คนที่มีอายุก็ใส่ได้ด้วยนะครับแต่ถ้ามีกระเป๋าข้างบางทีวัยรุ่นเขาไม่ใส่นะครับแล้วผลตอบรับจากลูกค้าที่เขาเอาไปขายเนี่ย ก็ถือว่าดีนะครับเพราะพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่เขาสั่งไปเนี่ยอย่างทางภาคใต้เนี่ยได้ขายดีนะครับโลตัสบิ๊กซีอะไรเงี้ยที่เขาสั่งไปนะครับได้ขายดีอ่ะเรามาดูตัวอย่างสินค้ากันตัวนี้ส่งเรทอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้ถ้าส่งขั้นต่ำก็25ตัวเหมือนกันค่ะ25ตัวได้ตัวละ60บาทเหมือนกันค่ะ
อ๋อ 25ตัว
ถ้าเยอะกว่า 25ตัวเยอะกว่า25ตัวอย่างเงี้ยเรทก็จะถู
อ๋อ ถูกลงไปอีกใช่ไหมครับ
กลงใช่
อ่ะ เรทอยู่ที่25ตัวขึ้นไปนะครับ ได้ตัวละ60บาทถ้าซื้อเยอะกว่า25ตัวหรือจะเป็น50หรือจะเป็น100ตัวอาจจะได้ตัวละ50อย่างตัวเนี้ยลูกค้าลองทักมาสอบถามกับแอดมินดูนะครับ อ่ะดูตัวอย่างไปเรื่อยๆนะครับเวสปอยต์นะครับ ผมจะเลือกทรงที่เป็นทรงสวยๆนะครับมาตัด ประมาณนี้นะครับ เวสปอยต์ส่วนยี่ห้อจะรวมๆกันนะครับด็อกเกอร์
Dockers ซะส่วนใหญ่ค่ะงาน
ส่วนใหญ่จะเป็น Dockers นะครับ เวสปอยต์ ประมาณนี้นะครับ เอวก็จะรวมๆกันไปนะครับ ทางร้านจะ
ไซส์จะอยู่ที่ประมาณ28ถึงประมาณ40 42ค่ะจะไม่เกินนี้
28ถึง 40
ใช่ค่ะที่เยอะสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ34ถึง36 38
นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหากางเกงผ้าเวสปอยต์3ส่วน4ส่วนผู้ชายนะครับ ติดต่อร้านอาณาจักรกางเกงมาได้เลยนะครับเดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้นะครับหรือว่ามาคัดเลือกเองที่หน้าร้านก็ได้นะครับ
ตัวนี้งานจะได้คลาสสีคลาสไซส์กันไปนะคะ
ประมาณนี้
สีส่วนมากก็จะสีประมาณที่ลูกค้าเห็นนะคะ ในมัดที่เราเอามาโชว์เป็นงานยังไม่ได้คัดนะคะ งานทุกตัวก่อนเราจะส่งให้ลูกค้าเราจะทำการคัดสินค้าก่อนนะคะ อันนี้เรามาให้ดูตัวอย่างก่อน
ดู ตำหนิอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
สินค้าพร้อมรับประกันด้วยนะครับ เวสพอยต์นะครับ
กรณีสินค้ามีตำหนิเหมือนเดิมค่ะ กติกาเดิมค่ะ เรารับเปลี่ยนรับเคลมให้ลูกค้านะคะ เก็บไว้มาเคลมกันได้เลยค่ะ กระดุมหาย ซิปแตก เปื้อนนะคะ
ประมาณนี้นะครับ ยังไงสนใจแล้วติดต่อมาได้เลยนะครับสอบถามได้ดูรายละเอียดสินค้า
โอเค
กับแอดมินได้นะครับทักเข้ามาได้เลย
เบอร์โทร
เบอร์โทรร้านอาณาจักรกางเกงนะครับเบอร์โทร 061-890-3223 นะครับ 061-890-3223 นะครับ เวสพอยต์นะครับ โอเคเอาไปขายทำกำไรกันเลยครับ
โอเคค่ะ